สวัสดีครับผมนายซินจากช่อง ยี่สิบสี่ Auzinto นะครับวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการที่เราจะเข้าไปดูตำแหน่งของที่ดินจากหมายเลขโฉนด ง่ายๆเลยนะครับเป็นเว็บไซต์ของกรมที่ดินเลยนะครับไม่ใช่แอปไปดูกันเลยฉบับใหม่ล่าสุด ใช้มือถือนะครับในการเข้าไปดูนะครับก็ อย่างแรกนะครับเปิด Google Chrome นะครับเข้ามาในส่วนของมือถือนะครับ พิมพ์ไปที่เว็บไซต์นะครับ D O L W M S ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับสามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับกดตามลิงก์ข้างล่างนะครับ ก็สิ่งที่เราจะเห็นนะครับก็ หน้าแรกที่ขึ้นมานะครับ มีข้อมูลต่างๆเรากดปิดไปก่อนครับตรงกากบาทนะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็น Land Map นะครับอันนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดนะครับ เรากดอนุญาตให้ก่อนนะครับ นะครับมันก็ขึ้นมานะครับยินดีต้อนรับนะครับตรงหน้าต่างแดงๆนี้เราปิดหน้าต่างของเขาไปก่อนนะครับคราวนี้ หน้าจอตอนนี้นะครับเป็นหน้าจอของแผนที่โลกนะครับแล้วก็เน้นที่ประเทศไทย เราสิ่งที่เราจะต้องทำนะครับ ให้ไปตรงที่ สามจุดด้านล่างนะครับสามจุดด้านล่างนะครับมันจะมีบอกว่าค้นหาแปลงที่ดินเข้าสู่ระบบลงทะเบียนตำแหน่งปัจจุบันนะครับ Street View นะครับเหมือน Google เลยเนาะเราต้องการค้นหาแปลงที่ดินก็กดเครื่องหมายค้นหาแปลงที่ดินครับ จังหวัดนะครับเป็นรูปแบบใหม่แล้วนะครับก็ใช้งานในมือถือง่ายขึ้นนะครับตัวหนังสือใหญ่ไม่ต้องขยายไปขยายมานะครับอ้าวผมจะไปหาจังหวัดชัยนาท วันนี้เรามีที่ดินอยู่ที่จังหวัดชัยนาทได้เลขที่โฉนดที่ดินมาแล้ว เราอยากดูนะครับก็ไปที่อำเภอผมเลือกอำเภอเนินขาม ผมเลือกที่ อำเภอเนินขามนะครับ ขึ้นมาเนินขามเลขที่โฉนดอะไรก็ไปดูที่หมายเลขโฉนดนะครับตรงที่มุมนะครับผมแปะรูปไว้ด้านข้างนะครับ ว่าหมายเลขโฉนดจะต้องดูตรงไหนใน ในใบโฉนดนะครับ อ่าวันนี้หมายเลขโฉนดเราที่อยากไปดูนะครับแปดห้าหกหนึ่งนะครับผมใส่แปดห้าหกหนึ่ง ค้นหานะครับกดค้นหาเลยนะครับปึ๊บ ปั้งเข้ามานะครับ นี่นะครับเป็นหมายเลขโฉนดอันนี้นะครับมีกรอบสีแดงๆให้ด้วยนะครับว่าพื้นที่ ในโฉนด แปลงนี้นะครับอยู่ขอบเขตที่เท่าไหร่นะครับเลขที่โฉนดแปดห้าหกหนึ่งการหน้าที่สำรวจอยู่ตำบลนี้นะครับเนื้อที่สิบไร่หนึ่งงานห้าตารางวานะครับมีราคาประเมินให้ด้วยนะ นะครับราคาประเมินอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็ง่ายๆเราสามารถรู้ราคาประเมินของกรมที่ดินฉบับล่าสุดได้ด้วย นะครับก็เราสามารถ Copy นะครับ คัดค่าพิกัดแปลงไปใช้ใน Google Map ได้ด้วยนะครับ ไปใช้ใน Google Map ได้ด้วย ถ้าเรา Copy ไปวางใน Google Map นะครับ เสร็จแล้วเราสามารถขับรถไปที่พื้นที่นั้นได้เลย เออ นะครับ สามารถติดต่อเอ่อที่ กรมที่ดินสำนักงานสาขาในจังหวัดนั้นได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เอามี Street View ด้วยนะครับ ตอนนี้มี Street View ด้วยกด Street View เข้าไปครับ นี่มี Street View ด้วยนะครับ มองที่ดินนะครับนะสภาพ ถ่ายทำล่าสุดของ Google Map นะครับ Google Map หรือ Google Earth นะครับ เราสามารถดู Street View ได้ด้วยนะครับ พื้นที่ข้างหน้าเป็นไง เอ้ย ติดถนนดำหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ โอ้ สุดยอดจริง ๆ นะครับ ตอนนี้การค้นหาของ กรมที่ดินของเรานะครับ ก็ง่าย ๆนะครับ กับหลักการที่จะใช้ เลขที่โฉนดนะครับ ในการค้นหาแปลงที่ดิน ก็ถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง ยี่สิบสี่ Auzinto ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ